สวัสดีครับ ผมชื่อน้องแผ่นดินครับนะถึงแล้ววันนี้ตื่นแต่เช้าจังเลยลูก ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามช่องน้องพาขวัญน้องแผ่นดินจ๊วดเดอะซีรี่ย์ด้วยนะครับ หนูตื่นกี่กี่โมงลูกวันเนี้ย วันนี้น้องดินตื่นเช้ามากเลยตีห้าครึ่งอะลูก เอ้ยอารมณ์ดี ตื่นขึ้นมาก็อารมณ์ดี อุ้ยใส่นาฬิกาสวยได้วยเหรอลูก ไหนขอดูนาฬิกาหน่อยสิ อุ้ย อันเดีย อันหน้าไปโดนอะไรอ่ะลูก โดนเล็บเหรอลูกเหรอ ไหนขอดูนาฬิกาหน่อย อุ้ย กี่โมงแล้วเนี่ย สามทุ่ม ไอ้ยะ ไอ้ยะ <laughs> นาฬิกาประเทศไหนเนี่ย สามทุ่มแล้วยังสว่างอยู่เลยเนี่ยฮะ ใช่ไหมครับอ่าตอนนี้ผมอายุได้เจ็ดเดือนกับอีกสิบสองวันแล้วครับ จะเจ็ดเดือนครึ่งแล้วนะลูกเนาะ เอาเชิญชวนผู้ชมมาเที่ยวทุ่งนาหน่อยเร็ว มีโอกาสแวะมาเที่ยวทุ่งนาผมนะครับ อ่า ทุ่งนาผมมีร้านกาแฟ มีร้านอาหารอร่อยๆ มีชากาแฟอร่อยมากๆเลยนะคะ อ่ะ มา อันน่ะ เอาเอาดูนาฬิกา ดูนาฬิกา แล้วลูกเหรอ มีโอกาสแวะมาเที่ยวทุ่งนาผมนะครับ มาสักการะองค์ปู่องค์ย่าสวยไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะ ของจริงสวยมากๆเลยค่ะ อ่ะ อาจจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ อ่า สวยไหมเอ่ย บรรยากาศทุ่งนาตอนเช้า ตอนนี้เป็นเวลา อ่า จะหกโมงแล้วนะคะ ก็เลยพาลูกมาเดิน มาเดินชมทุ่ง เออ อารมณ์ดี สวัสดีค่ะ แล้วลูกเหรอ สวยไหมครับ ทุ่งนาผม บรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้บรรยากาศรอบๆองค์ปู่องค์ย่านะคะ สวยไหมคะ ตอนเช้ายังไม่มีลูกค้าเข้ามา เพราะตอนนี้หกโมงอยู่ค่ะ อ่า เอาเลย ทุกครับหน่อยลูก ทุกครับ ทุกครับปู่ย่าหน่อยเร็ว ฮะ น้องดินครับ เอ้ย อารมณ์ดี น่ะรองเท้าหลุด เหรอลูกเหรอ นี่ค่ะ ก็คือเป็นบรรยากาศยามเช้าเด้อค่ะเด้อ ประมาณหกโมงเช้า นี่ก็คือบริเวณลานองค์ปู่องค์ย่านะคะ จริงๆอยากอยากเดินไปดูใกล้ๆตรงต้นมะขามอยู่แต่ทีนี้ไม่มีใครดูน้อง <laughs> แม่บ้านเขาล้างถ้วยอยู่ ก็เลยอ่ะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ รอบๆองค์ปู่องค์ย่า มาน้องดินทางนี้ลูกมามาค่ะ มาครับเนี่ยอย่าถอยหลังอย่าถอยหลังลูก อันตรายมาครับมา อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะพักเบรกแป๊บหนึ่ง ต่อนะคะ เมื่อกี้ลากน้องเข้ามาอันนั้นมันใกล้ถนนอันนี้ก็คือเป็นต้นมะขามนะคะ เอาไว้ผูกโบแดงโบแดงนี่ความหมายก็คือฝากสิทธิ์ไว้เป็นลูกหลานขององค์ปู่องค์ย่านะคะ ก็คือให้เขียนชื่อ แล้วก็มาผูกกับ ต้นมะขามไว้นะคะ จะได้ความหมายก็คือจะได้ ฝากชื่อเสียงฝากไว้เป็นลูกหลานขององค์ปู่องค์ย่าให้เป็นปกปักรักษาเด้อค่ะเด้อ ปกปักรักษานำชื่อเสียงเงินทองโชคลาภมาให้นะคะ อันนี้เป็นบริเวณรอบๆองค์ปู่องค์ย่านะคะ แน่ มีหมาน้อยตรงนั้นด้วย เป็นจังไหนคะงามบ่คะมีโอกาสแวะมาสักการะบูชาปู่ย่าเด้อค่ะเด้อ งวดวังหัน มีคนเอ่อถือรางวัลว่าซั่นโอ้ยมีคนได้โชค เขาเจ้าบนไว้เลยเลยล่ะ ได้สี่หมื่นกว่าบาทว่าซั่นเขาเจ้าก็มาแก้บนอยู่นี่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ลูกน้องก็ถือเลขรองหันเพิ่นมาจุดธูป อยู่องค์ปู่ย่านี่แล้วเพิ่นก็ถือเลข มันมีเลขออกมานำ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อ่ะเป็นยังไงบ้างครับอยู่คนเดียวอาจ้ะ อาจ้ะ อาจ้ะไอ้ เหรอลูกเหรอ น้องแผ่นดินตอนนี้ได้เจ็ดเดือนครึ่งแล้วนะคะกำลังน่ารักเลยค่ะ คาดสายตาไม่ได้นะคะเพราะว่าน้องกระดึบกระดึบไปแล้ว อันนี้ฝั่งองค์ย่านะคะฝั่งถ้าเราหันหน้าเข้าองค์ปู่องค์ย่าก็คือจะอยู่ฝั่งขวามือแต่ถ้าหันหน้าออกถนนก็คือ องค์ย่าก็คือซ้ายมือนะคะ อันนี้หนูก็ได้มีโอกาสอ่าได้ปั้นเกล็ดกับเพิ่นด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างสวยไหมคะ อ่ะไปดูส่วนท้ายดีกว่า อ่ะนั่งดินชมทุ่งไปก่อนนะลูก เป็นยังไงคะความงดงามสี เขาจะงามแห้งนะคะของจริงก็งาม มันดูมีมิตินะคะ นาคเขาเรียกนาคลีลานะคะ ช่างคนเดียวกับที่ ปั้น องค์พญานาคที่วัดหนองบัวภูผาแดนภูมโนลมนะคะ แล้วก็วัดศรีอะไรมงคลที่อยู่ศรีสะเกษนะคะที่สวยๆน่ะหนูก็ยังไม่เคยไป เป็นยังไงคะงามบอ อืม อ่า อันนี้เป็น ทีมงานอาจารย์ปื๊ดปูนปั้นนะคะ เลขสวยไหมคะอืมนี่นะคะเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจงานก็ติดต่อเพิ่นไปเด้อค่ะเด้อ สวยมากๆเลยค่ะ บ่คิดว่าพอลงสีแล้วสิงามปานนี้นะคะ อ่ะให้ถ่ายให้ดูรอบๆเนาะ เอามาดูฝั่งส่วนท้าย สวยไหมคะบรรยากาศสวยเนาะ มีโอกาสแวะมากับสักการะเพิ่นเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นป้าด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนา หนูก็นอนข้างล่างค่ะ กับลูกกับ พี่จันนี่ ด้านหลัง มีต้นไม้สวย สวยมากๆเลยค่ะ ไผมากก็อู้ยคืองามแท้คืองามแท้ว่าซั่น อ่ะ ดูบรรยากาศต่อ อาจจะดูลายตานิดนึงเพราะว่า อันถ่ายไปแล้วก็อันนี้ไป ย่างไปถ่ายไปนะ อืม มีโอกาสแวะมาชิมกาแฟอร่อยๆชาอร่อยๆนะคะ ชาเขียวชา อ่าเย็นอร่อยมากค่ะที่เนี่ย เป็น signature ของร้านเลยค่ะ อ่า นี่ไงคะป้าย เป็นยังไงบ้างคะนนนนนน มาหน่อยอยู่พุ่นผู้เดียวเพิ่นเอิ้นใส่หมู่ นะคะ อืม อ่า วันนี้ถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆองค์ปู่องค์ย่านะคะ กราบขอบพระคุณมากนะคะที่มา ให้เกียรติ รับชมช่องน้องพาขวัญ ขอบคุณค่ะ